สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่พบกับผมกันอีกเช่นเคยอ้าวเกิดมาก็มืดละอ่ะ นี่ผมจะมาสอนทำอะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน ช่วงต่อไปนะครับจะเจอกัน อ่ากลับมาอีกกันเช่นเคยมา นี่คืออะไรเอ่ย ไปไปขายเอสกีไปขายเอสกิโมกัน นั่นคือรถไอติมเอสกิโมนะครับผม อ่าจะไปขายไอติมที่เชียงใหม่อ่ะส่วนวิธีสร้างนี่ก็โอ้โหนั่นจะแสนง่ายครับ ใช้อุปกรณ์ต้องเยอะเนี่ยอ้าว อะไรเนี่ย อ่ะ สวยแล้วจะกดเข้าอะไรกันเนี่ย โอ้ย รอสักครู่เดียว เนี่ยกดรัวเลยนี่ ใช้สูตรดีกว่า นี่เกมผมก็เพิ่งซื้อ เอ้ย อ่ะคิดไปสักครู่นะอ่ะไม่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 ตัดละมันมาละมันมาละ เปิดแล้วเจอเหรอ อย่างแรกคือเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยสโนว์บรานนะภาคสิบหกจุดศูนย์จะปามันจะวาร์ปได้ มันดรอปจากสโนว์ ต่อไปก็ ในเนี้ยเดี๋ยวอ่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้ คืออะไรไม่รู้ไอเนี้ยไอสองอันเนี้ย เนี่ยไอเนี้ย แต่ไม่ใช่สามอันนะมันเป็นสองอันนี่ ยุ่งยากจริงๆ อ๋อ ถ้าใครอยากได้ Minecraft ผมพูดว่า Minecraft ศูนย์จุดสิบหกจุดสอง ครับ ผมเพิ่งโหลดมาจากนะฮะ ไอ้นะ เข้าพูดนะนะต่อจบนะ อ่ะพูดไปด้วยทำไปด้วยกัน นะ มาเตรียมอุปกรณ์อะไร สลับสลับสลับนะฮะก็มี เนี่ย ไปนะขอใช้เวลาคิดสัก ผมเข้ามาเอาก่อนแล้วกัน วิธีสร้างก็แสนจะง่าย ให้ระวังเนี้ยหนึ่งบล็อกก่อน ก็เว้นมาหนึ่งบล็อกฮะแล้วก็วางอีกบล็อกหนึ่ง ฮะแล้วก็วางด้วยจุดท้ายด้วยสแลบ นะมันก็จะเหมือนรถฟีโน่อะ เฟโน่เฟโน่ครับ ระวังนี้ก่อน ระวังแค่ครึ่งเดียวอะ อีกครึ่งหนึ่งไม่ต้องไปสนใจมันนะ อ้าวไปแทนที่มันซะงั้นโอ้ยสวยเลย
ถ้าพูดถึงเพลงนี้แล้วเนี่ย เป็นเพลงที่
นี่ไปกินข้าวไป
แล้วเนี่ย
ยังไม่หิว
ท้องมาแล้วนะไง
โอ้ทำไง
ต้มแล้วไง
นะให้ระวังเงี้ย
ไปดิ ท้องมาแล้วไปหิวจะตาย
สามอะสามบล็อกแล้วก็ลงมาให้เท่ากับล้อฮะแล้วก็วางเงี้ย
ได้ได้เปล่ง
แล้วก็ให้คนอย่างเงี้ยหันหน้ามาทางหน้าของคุณ แล้วก็วางกล่องไปเลย
คือ
เนี่ยแล้วก็ไงต่อเนี่ยก็ก็ดู อ๋อทำเป็นล้อฮะ ล้อจะอยู่ฝั่งนี้
มากมายหลากหลาย
แล้วให้เราวางฮะ
คุณสิรินทราในฐานะที่เป็น
ไปกินข้าว
ถ้าคุณจะเอาเป็นวอลก็ได้อะเป็นสีแดงอะ
รู้สึกยังไงกับโครงการต่าง
มากินข้าว
ว่า ทุกภาคอะนะคะทุกภาคทุกภาคที่พระองค์ทรงวางแนวทางไว้หมดและมีการ เรียกว่าสอดรับประสานกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็แล้วแต่
ตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องรีบไปกินข้าวนะโอ้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีประโยชน์ก็คือเกิดประโยชน์กับพวกเราทั้งสิ้น นั่นคือสิ่งที่ ที่ทาบอกว่า ไม่มีกษัตริย์องค์ใดในโลก ที่จะเสียสละ
ให้คุณทุบตรงนี้ทีฮะ
แล้วก็กลายเป็น
เรียบร้อยให้คุณ
กับชื่อเพลงแล้วก็เรื่องราวของบทเพลง ถ่ายทอดไปเมื่อสักครู่ในช่วงท้ายคุณสิรินทรายังมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากพวกเราด้วย ก็คือ คือสิ่งที่ได้
แล้วนะจะพูด
แป๊บเดียว
เคยสอน
นะโอ้ยก็ ไปกินข้าวอะโอ้ย
สิ่งที่
เราไปกินด้วยกัน
มันเป็นเรื่องไม่ยากเลย ไม่ยากเลยถ้าหากว่าเราทำตาม
จะไปฮะ
ความสุข
เดี๋ยวผมยังมีเวลาอยู่อะ เดี๋ยวจะไปก็จะมารีวิวมอดฮะ มอด The Ender
คำสอนของพ่อ ครับผมเราไปฟังบทเพลงเพลงนี้พร้อมๆกันครับ
เราว่าลืมใส่อะไรเข้าไปนะ ลืมใส่เนี่ยอ่าเสร็จแล้วรสแอนกิโมงเนาะ ตกแต่งเข้าไปข้างหน้านะ เสร็จแล้วฮะรสแอนกิโมไปขายแอนกิโมคุณจะขายเราจะใส่อะไรเข้าไปแล้ว ก็ได้ฮะหรือใส่มันผงก็ได้ มันจะใส่สโนว์บอลที่เป็นสีแดงโรสีเขียว ก็แท่งไม้ปีศาจแล้วก็แอปเปิลแอปเปิลอะ
หน้าบานนะแม่
นะ
เป็นลานรถอะ
โอ้เนี่ยมันจะเปิดละเนี่ยพอเราปิดละเราไปเปิดตัวกล่องอะ เราปิดละปับปับเนี่ยอ่ามันก็จะเปิดเองอัตโนมัติครับ
ซี่เย็นหมดแล้ว ไหน
ใครชอบคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเอ้ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ